nongki solarcell nongki solarcell มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ครับเป็นฟาร์มหมูของโชคพิชิตฟาร์มครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีไซโลผสมอาหารด้วย ของบริษัทปีตาโกปีตาโกนะครับนะ อ่าเป็นฟาร์มหมู ฟาร์มหมูฟาร์มนี้พิชิตฟาร์มนี่ชื่อโชคพิชิตฟาร์มนี่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม อ่าครับไม่ต้องง้อไฟฟ้า ได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม เลี้ยงฟาร์มหมู หมูนี่ก็ประมาณเอ่อหนึ่งเล้าประมาณห้าร้อยกว่าตัวนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับได้สูบน้ำ ล้างล้างคอกหมู แล้วก็ใช้ไฟได้ด้วย ไฟฟ้าก็ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะกลางคืนใช้ไฟได้ ก็จะมีโคมไฟอัตโนมัติให้ด้วย กลางคืนติดเองอัตโนมัตินี่ครับ นี่ของพี่นี่เป็นผู้คุมฟาร์มหมู อ่านี่ฟาร์มหมูก็เป็นของโชคพิชิตฟาร์ม นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับผม เสียบได้เลยครับผม ตัวนี้ได้เลยตัวนี้ได้เลยครับผม นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับ ติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์โดยที่ ใช้ไฟฟ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ สามารถใช้หุงข้าวได้ อ่านี่ครับสามารถใช้กระติกน้ำร้อนได้ใช้หินเจียได้ ใช้หลอดไฟได้ประมาณสิบกว่าหลอดนะครับ ถึงยี่สิบหลอดนี่ครับบริษัทของ ปีทาโกอันนี้เขาเอาอะไรมาลงครับลุงหัวอาหารใช่ไหม หัวอาหารมาลงของปีทาโก ปีทาโกนี่เป็นไงฟาร์มที่ผมมาติดให้ประมาณสักสองเดือนกว่าที่แล้วแล้ว
ไม่มีปัญหาครับ
ใช้ดีไหม ระบบไฟ
ก็ผ่านครับผ่านไม่มีปัญหาเลย
ระบบน้ำ
ก็โอเค
น้ำแรงดีไหมครับ
แรงครับแรง
อ๋อดูดน้ำ
ล้างหมูสะอาดมากเลย
ไหนครับ
ล้างหมูสะอาดมากเลย
อ๋อขอบคุณเลยครับขอบคุณมากเลยนี่ครับ อันนี้เรามาติดในที่นี้เรามาเราเรา เรามาเก็บงานนะครับเราหมู เลี้ยงหมูนะครับนะ นี่คือฟาร์มหมูโชคพิชิตฟาร์ม นี่ครับไอ้เมื่อกี้ลุงเขาเลี้ยงนี่ครับเราเลี้ยงหมู เราเอ่อทำระบบ โซลาร์เซลล์ฟาร์มหมู ของบีทาโกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งไม่ต้องเสียค่าไฟ สองไม่ต้องเสียน้ำน้ำฟรีไฟฟรีมีที่ไหน ฟาร์มหมูสมมติเสียเดือนหนึ่งเป็นแสน หรือฟาร์มไก่เจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนเดือนหนึ่งเล้าหนึ่งนะครับนะ นี่คือฟาร์มมือเปิดแต่ว่าเขาว่าทดลองใช้พลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ดูว่า จะได้ผลดีไหม อ่านี่ครับโอ้ส่วนลูกหูลูกตาเลยครับจะได้ผลดีไหม ก็ผ่านมาแล้ว นะทีนี้เราก็เลยต้องมาถ่ายทำว่าเออมันใช้ได้ดีจริงไหม มีผลอะไรไหมกับระบบน้ำนะครับ นี่ครับเขามีเครื่อง ปั่นไฟนะ เราสูบน้ำเอาออกแล้วครับเรากินค่าพลังงาน นี่ครับอันนี้แท้ง เดี๋ยวพี่เขาจะทำแท้งอีก น้ำแรงครับผม ได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์ครับจาก nongki solarcell ที่ประติดพลังงานแสงอาทิตย์ที่ฟาร์มหมู กลางคืนไฟติดเอง
สองแสน
ฮัลโหล
ครับผม
ไอไฟไฟคมไฟแจ้งดีไหมไกลไหม
ไกลครับไกลครับ
ได้ได้ความสว่างถึง
เรารัศมีก็อยู่ประมาณสามสี่กิโลเลยครับมองเห็น
โอ้มองเห็นเลยใช่ไหมครับเนาะอ๋อมีอะไรที่ติดติดจะติดผมผมไหมครับเนี่ย
ก็ ชมอยู่กับไอ้ทิศตอนนี้ยังไม่ติเพราะว่าเพิ่งก็เพิ่งลงเนาะ
<laughs> น้ำน้ำดี
เพิ่งลงได้สองสามเดือนน้ำโอเคไฟโอเคครับความสว่างก็โอเค
เออเบอร์โทรของลุงครับที่เฝ้าฟาร์มนี่แหละ
ครับผมเป็นผู้ดูแลครับ
มีเบอร์โทรมีเบอร์โทรไหม
ผมผมไม่มี
จำได้ปะ
โทรศัพท์ผมตกน้ำ
อ้าวที่แล้วมาโอเคไหมครับผม
ก็โอเคครับ
นี่บนในฟาร์มในเครือของบีทาโกนะจังหวัดบุรีรัมย์นะ เรามาติดที่อำเภอโนนสุวรรณ เป็นฟาร์มหมูไม่ได้ทดลองฟาร์มหมูทำจริงนะครับเพื่อต้องการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ถ้าลงไฟก็เป็นล้านแล้วค่าไฟเสียตั้งเจ็ดแปดหมื่นหรือเป็นแสนต่อเดือนต่อเรา หนึ่งใช้ไฟฟรี สองน้ำฟรีมีที่ไหนต้องnongki solarcellเท่านั้นครับผม หนึ่งไม่ต้องเก็บเงินก่อน สองไม่ต้องมาจำ สามน้ำไหลไฟออกค่อยจ่ายตังค์มีที่เดียวในประเทศไทยครับที่nongki solarcellไม่เก็บตังค์ลูกค้าก่อน พลังงานแสงอาทิตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่มีตู้นะ ระบบทั้งนั้นเลยครับผมนี่คือพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราทำ นี่ครับดูการทำงานดูการชาร์จโทรศัพท์ ใช้ไฟใช้หุงข้าวได้ โดยที่ไม่ต้องง้อแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นเป็น booster converter hybrid ด้วยครับผม ครับสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์ที่คุณเลือกได้ นี่ครับ พลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับผม ฟาร์มหมูเปิด ฟาร์มไก่เปิด ฟาร์มปิดก็สามารถทำ อี เว็บ ได้ ติดต่อได้ที่nongki solarcellครับผม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หก จากnongki solarcellครับได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ครับ ของในเครือบีทาโก เป็นฟาร์มหมูจังหวัดบุรีรัมย์ เขาคิดว่าnongki solarcellทำไม่ได้ แต่คิดผิดแล้วครับผมเราทำได้ทุกอย่างนะเพราะว่าพวกนี้เป็นงาน handmade ครับเราออกแบบเอง ให้ใช้ได้คุ้ม โดยที่ว่า ไม่ต้องง้อไฟฟ้าเลยครับผม ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ค่าไฟเดือนเป็นแสน สองแสนสามแสนต่อเดือน ถ้าใช้พลังงานแสงอาทิตย์เรา มันจะเป็นแอร์เว็บ แอร์เว็บแอร์แวร์ หรือจะเป็น cooling pack หรือจะเป็นแอร์แอร์แอร์พัดลมเราก็สามารถทำได้นะครับนะครับจากnongki solarcellครับ สวัสดีครับ